ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับในรายการสรรหามาเล่านะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องเหลียวหลังแลหน้ารัฐธรรมนูญอยู่กับศาสตราจารย์ดรธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราพูดถึงรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ครับ
นะแล้วก็พูดถึงอุปสรรคปัญหานะก็เกิดขึ้นแล้วก็จนเกิด สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า
ครับ
จาก สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า ไม่ต้องพูดละที่มาว่าปฏิวัติเพราะอะไรอะไรเงี้ยนะเอาว่าหลังจากนั้นก็เกิดรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่ง
ครับ
นะก็คือรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีสสร
ครับ
ใช่ไหมฮะเรียกว่าถ้าเป็นชุดที่เรารู้กันคือชุดที่สองแต่จริงๆถ้าไปมองตั้งแต่สองสี่ สองสี่เจ็ดห้าน่าจะเป็นชุดที่สามแล้วอะไรเงี้ยนะ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบมีความเหมือนต่างกับปีสี่สิบอย่างไรและหลังจากนี้นะต่อยาวเป็นคำถามให้อาจารย์เลย
ครับ
ว่า รัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นใหม่ หลังจากแก้ไขมาตราสองเก้าหนึ่งในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบแล้วนะครับทิศทางหรือ
ครับ
จะเห็นอะไรบ้างแล้ววันจากนี้ไปนะครับ
ครับ
ครับ
คือคือผมอธิบายอย่างนี้นะครับ
ฮะ
หลัง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย
ครับ
ก็มีการจัดตั้งสสร
อืม
ขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
ผมเข้าใจว่าสสรชุดนี้นะครับก็คงจะดูว่าไอ้ปัญหาของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมัน มันมีปัญหาอะไรบ้างและมันมันจะแก้ไขโดยการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นี่นะครับ
ครับ อืม
ได้อย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นผมผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเพราะตอนนั้นผมเป็นฝ่ายบริหารผมเป็นรัฐมนตรีอยู่
อ๋อฮะ ฮะฮะ
นะครับสสรเขาก็ทำของเขาขึ้นมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะดูว่า ประเด็นในในเรื่องของ โครงสร้างทางการเมืองก่อน
อืมครับ
นะครับว่ามันเหมาะสมหรือไม่ประการใด
ครับ
เขาก็อาจจะเห็นว่า เดิมอย่างเช่นการการที่ฝ่ายนิติบัญญัติพอมาเป็นฝ่ายบริหารทั้งหมดสภาพเลยเนี่ย
อืม
เขาก็ยกเลิกตรงนี้ไป ก็คือรัฐมนตรีเนี่ยยังยังเป็นสสได้อยู่
อ๋อ ได้ครับอืม
นะครับหรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติเองซึ่ง วุฒิสภาเนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาจากการ
เลือกตั้งทั้งหมด
เลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาก็แบ่งเป็นสองประเภทเลือกตั้งส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการสรรหา
อ่าสองร้อยคน อ่า สรรหา อ่าอ่า
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถูกถูกข้อกล่าวหาว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมถึง
อ่า
กระบวนการในการ แต่งตั้ง สวสรรหาก็ดี
อืม
ผู้ที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระก็ดีเนี่ยก็ดำเนินการโดย
อ่าฮะ
จะเรียกว่าเจ็ดอรหันต์ว่างั้นเถอะ
อ่าอ่าโดยอ่าใช่อ่า
นะก็ดูเหมือนอาจจะจะถูกผูกขาดโดยโดยคณะบุคคล
ฮะ ครับ ครับคือที่มาเหมือนกับว่าเอ่อ เอ่อมันไม่เหมือนกับปีสี่สิบ
ไม่เหมือนปี สี่สิบ
นะ
ครับ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงตรงนี้นะครับเขาก็ มีการยกร่างรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยเพื่อเพื่อที่ให้เกิดการ
ครับ
ควบคุมควบคุมตรงนี้นะครับให้มันเกิดความความ
อืมครับ ครับ
เหมาะสมมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็มีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งซึ่งผมผมผมเห็นด้วยในบางประเด็นนะครับเช่นผมผมก็เห็นว่าสวเนี่ยมาจากการสรรหาเนี่ยมันก็อาจจะ
ฮะ โอเค ฮะ อืม
เป็นปัญหาประชาธิปไตยขึ้นมาได้
เอ๊ะแล้วยุบพรรคนี่ผมจำไม่ได้แล้วอาจารย์ยุบพรรคเนี่ยมันปีห้าสิบหรือปีสี่สิบ
การยุบพรรคนี่นะครับ ปีปีห้าสิบครับปีห้าสิบเนี่ย
เหรออ๋อ
กรรมการบริหารพรรคคนใดนี่นะครับไป
ฮะ
ไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจนกระทั่งถูกใบแดงอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ฮะฮะ
จะทำให้ถูกยุบพรรคไปด้วย
เออ
และกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีอย่างนี้นะครับก็ก็มีการเขียนตรงนี้ไว้
อืมอืมฮะ อ๋อฮะ
นะครับแต่ข้อข้อที่ดีที่รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยบัญญัติไว้เนี่ย ซึ่งค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าปีสี่สิบเนี่ยก็คือในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน
อืม
นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์มากกว่านะครับ
อืม ห้าศูนย์เนี่ยนะฮะฮะ
ครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย รัฐธรรมนูญห้าสิบเองนี่นะครับ
ครับ
ที่มาสำคัญประการหนึ่งซึ่ง ผู้ที่มักจะวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ว่ามาจากการปฏิวัติรัฐประหารนี่นะครับก็
อืม
ก็น่าจะต้องดูทั้งหมดด้วยว่า
ครับ
กระบวนการ ก่อนที่จะได้รัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยนะครับมันต้องผ่านการลงประชามติของประชาชนทั้งประเทศ
ฮะ ฮะ
ซึ่งตอนนั้นผมเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกเนี่ยนะครับผมเป็นคนจัดให้มีการลงประชามติเนี่ยหมายถึงกกตก็เป็นคนจัด
อืม อ๋อ ฮะฮะ
รัฐบาลเป็นคนสนับสนุนเนี่ยนะครับแต่เราไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่า
อ่าฮะฮะ อ่า
ให้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
อ่า อ่า
แต่เราเรารณรงค์ให้คนมาใช้สิทธิ์
อ่า ครับอืมอืมอืม
มากๆๆนี่นะครับ ก็ปรากฏว่ามีประชาชนเนี่ยมา
อืม
มาใช้สิทธิ์ลงประชามติเนี่ย
อืม
ประมาณสิบสี่ล้านเนี่ยเขาเห็นชอบ
อืม
กับรัฐธรรมนูญห้าสิบ
ครับ
ประมาณสิบล้านเศษๆนะครับไม่เห็นชอบ
ครับ อืม
อันนั้นก็ต้องถือว่า จะบอกว่ามาจากการปฏิวัติรัฐประหารเสียทีเดียวก็คงไม่ได้ครับ
อืม ไม่แต่เขาบอกว่าอย่างนี้ไงเหตุผลบอกว่าก็ในการลงครั้งนั้นเนี่ยก็ยังพูดกันฝ่ายบริหารเองหรือว่าเอ่อ <coughs> เอ่อเหมือนกับเป็นเป็นที่รับรู้กันในสังคมว่าเอาละลงครั้งนี้เนี่ยลงไปเนี่ยนะแต่ถ้ามันมีอะไรบกพร่องหรือจะต้องแก้ไขก็ต้องว่ากันได้ในอนาคตอะไรทำนองอย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้นั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่แต่จะมาเป็นข้ออ้างว่า
อ๋อ
รับไปก่อน
จะต้องแก้เออรับเออเออใช้คำว่ารับไปก่อนแล้วมาแก้ทีหลังใช่ไหมเออ
แล้วมาแก้ทีหลังนี่ไม่ได้ คือเราพิสูจน์ไม่ได้ครับคุณพิเชษฐ์ว่าว่าที่เขาลงไปเนี่ยเพราะเขารับไปก่อน
ฮะ เออ เออ
แล้วหวังจะมาแก้ทีหลัง
อ๋อ
หรือว่าเขารับโดยความความบริสุทธิ์ใจ
ฮะ ครับ
หรือที่บอกว่าอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกในบางจังหวัดเนี่ย
ฮะ
เอาปืนไปจี้ประชาชนในคูหาเลือกตั้งได้ไหม
เออ เออ
ให้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้ไหม
มีไหม มีมีไหม
มันไม่มันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้
<laughs> โอเค เออ ครับครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ครับคือประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญห้าสิบ
ครับ อืมแต่ผมจำได้ว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยนะฮะที่บอกสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขึ้นเนี่ย อย่างเช่นเรื่อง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 โครงการต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
หรือผลประโยชน์ของส่วนรวมผลประโยชน์ของชุมชนหรือมีผลกระทบกับชุมชนนะผลกระทบชุมชนผลกระทบกับ
ครับ
โบราณสถานโบราณวัตถุอะไรเงี้ย
ครับ
จะต้องมีประชาพิจารณ์
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่า ปรากฏว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอาจารย์มันคล้ายๆจะเป็นเหมือนกับรัฐธรรมนูญสี่สิบนี่ก็เปล่าคือมันไม่ค่อยมีประชาพิจารณ์อ่ะ
ครับ
แล้วมีไหมเหมือนว่าส่วนใหญ่ก็ไปไปมัดมือชกอ่ะคุณมีโครงการแล้วแล้วไปทำประชาพิจารณ์ทีหลังแล้วประชาพิจารณ์ที่ทำนี่นะก็เฉพาะกลุ่มของคุณไอ้คนที่เขาคัดค้านเนี่ยคุณก็ไม่ทำอีกอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ ถูกต้องครับ
เออจะแก้ยังไงอ่า
คือประเด็นที่คุณพิเชษฐ์เนี่ยผมผมผมเห็นด้วยนะ
อ่า
คือผมวิเคราะห์ได้อย่างนี้ครับคือรัฐธรรมนูญเราเนี่ย
ครับ
เอ่อเขียนได้ดีและสมบูรณ์
อืมครับ
กว่าสภาพความเป็นจริงของสังคม
สมบูรณ์มากกว่าความเป็นจริง
เข้าใจไหมฮะคือสภาพความเป็นจริงคือประชาชนยังยังไม่ค่อยรับรู้
เออ เออเออ
รับรู้สิทธิเสรีภาพของตัวเองว่า
เออเออประชาชนไม่รู้เออเออครับ
จะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นั่นประเด็นหนึ่ง
เออ ฮะ
ก็เลยไม่มีครับถึงเมื่อจะเขียนให้
อืม
ให้มีการเสนอร่างกฎหมายได้เองก็มีน้อยมากใช่ไหมครับ
อืมอืม
เสนอให้มีการทำประชาพิจารณ์ก็ก็มีน้อยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ข้อเสนอต่างๆหรือหลักการที่วางไว้ในรัฐธรรมนูญหลายเรื่องหลายราวเนี่ย
เออ
ไม่ได้มีการปฏิบัติจริงในสังคมเพราะว่ามันก้าวหน้าเกินไปกว่าสังคมไทย
เออ เออ
ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั่นประเด็นที่หนึ่ง
เออเออ ฮะฮะ
ประเด็นที่สองก็คือว่าถึงแม้จะมีการปฏิบัติบ้างเนี่ย
อืม
ก็ยังปฏิบัติไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอย่างเช่นมีประชาพิจารณ์ก็เอาพรรคพวกตัวเองเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับไปไปประชาพิจารณ์แล้วก็
อืม ใช่ ครับ เออ
หวังให้ผลออกมาตามที่ตัวเองต้องการอย่างนี้อย่างนี้ก็เกิดข้อเสีย
ใช่ใช่เออ ฮะฮะฮะ
ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับผมคิดว่าทั้งรัฐธรรมนูญสี่สิบ
ฮะฮะ ครับ นี่คือปัญหาเออรัฐธรรมนูญห้าศูนย์อืม
และห้าสิบเนี่ย สังคมไทยเนี่ยยังมีปัญหาตรงนี้อยู่
อ๋อครับ
นะครับที่เราเราเขียนก้าวหน้า
ครับ
แต่สภาพความเป็นจริงไม่มีตัวพลังผลักดันให้ประชาชนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจ
อืม อืม อืม
เพราะว่าการศึกษาทางการเมืองในบ้านเราเนี่ยยังยังไม่เดินหน้าไปเท่าที่ควรครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาที่ที่คนมักจะละเลยไม่ได้หรือมองข้ามไป
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือ
อืม นี่แสดงว่าเราเรานักวิชาการก็ดีหรือสสรที่ไปร่างกันมาแต่ละแต่ละตั้งแต่ปี สี่สิบ มา ห้าสิบเนี่ย
ครับ
เราเราเริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นจากความเป็นจริงของสังคมหรือเปล่า
ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ได้เริ่มต้นจาก
คือเราเอาของของดีๆจากเมืองนอกมาเออ
เรา เราเราเอาของดีๆจากเมืองนอกมาใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ว่าพอมาปฏิบัติจริงเนี่ย
มันไม่เป็นไปตามนั้น
สังคมตามไม่ทัน
อืม
พอตามไม่ทันคน
ฮะ
คุณภาพคนไม่ถึง
ครับครับ
พอไม่ถึงแล้วก็ปฏิบัติไม่ได้หรือปฏิบัติ
โอเค
แล้วไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์เป็นส่วนหนึ่ง
ก็นั้นเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนใช้รัฐธรรมนูญเองผู้มีอำนาจเองก็เหมือนกันคุณจะสร้างเขื่อนเนี่ยเขื่อนแม่วงเนี่ยตอนนี้ใกล้ๆเนี่ยนะหรือว่า
ครับ ครับ
ท่าท่าเรือน้ำลึกที่สตูลปรากฏว่าไอ้คนทำเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแต่คุณกลับทำอย่างเงี้ยซิกแซกอ่ะ
อืม
ไปทำประชาพิจารณ์แต่เอาประชาพิจารณ์เฉพาะกลุ่มที่เห็นด้วยไอ้กลุ่มไม่เห็นด้วยไม่เชิญเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องแล้วก็มีปัญหาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้อำนาจรัฐเองด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็เอาง่ายๆคุณพิเชษฐ์
อ่า ฮะ
ถ้าคนไปเลือกคนไปไปไปลงสมัครเลือกตั้ง
ครับ
แล้วคุณโกงเขา
อืม
แล้วกกตเขาจับได้
อื
นะฮะคือจับคนชั่วได้เยอะน่ะ
เออ เออเออเออ
คนดีๆเขาก็อยากลงสมัคร
เออ
แต่ถ้าเกิดคนที่ไปลงสมัครแล้วโกงเลือกตั้งแล้วถูกไม่ถูกจับ
เออ
ใช่ไหมฮะและได้รับชัยชนะในการ
เออ เออ มันก็เกิดขึ้นจากสองสองสามฝ่ายเลย
เลือกตั้ง ใช่ฮะ
ถูกไหมประชาชนเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดีๆเขาก็ไม่อยากลงสมัคร
เออไอคนสมัครที่เป็นคนขณะเดียวกันกกตเองเองเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรง
คุณไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อถือให้กับประชาชน
คือ คือรัฐธรรมนูญเขียนดี
เออ
แต่ระบบกลไกไม่ฟังก์ชันคือไม่ทำงานเท่า
โอเค ครับ ทั้งหมดเลย
ไม่ทำไม่สามารถทำงานให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลได้
นะ โอเค ทั้งผู้ใช้ทั้งผู้ถูกใช้แล้วก็ทั้งผู้รับผลนะทั้งหมดเอาละครับท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาใกล้จะได้แลหน้ารัฐธรรมนูญกันแล้วเราเหลียวหลังกันไปแล้วอยู่ตรงกลางกันแล้วนะที่ผ่านมาปัจจุบันแล้วนะครับและจะแลหน้ากันอย่างไรนะครับพักสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับอาจารย์ธีรพัฒน์ต่อครับ
อันนี้ด้วยครับทั้งผู้ใช้ครับ ครับ ครับ